สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับช่องมาดามพิซซ่าอิตาลีเนาะมื้อนี้นะคะกะอยู่ที่โรงแรมที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ได้สี่มื้อแล้วเพิ่งมีเวลามาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทะเลแป๊บหนึ่งค่ะ งามบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะ งามสะอาดมาก เงียบเหงาพร้อม <laughs> ก็พอมีคนอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับเยอะเท่าไหร่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังว่าการเดินทางเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็หลังจากที่ว่าเดินทางออกจากประเทศอิตาลีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎานะคะ หลังจากทราบผลตรวจโควิดว่าเป็นลบนะคะ ก็สามารถเดินทางได้ ก็ที่สนามบินก็จะมีตรวจเอกสารก็เยอะอยู่ค่ะ เอกสารเดิมๆที่มาดามพิซซ่าอิตาลีได้บอกให้ฟังก่อนหน้านั้นก็คือว่าใบ ซี โอ อี ใบประกันการเดินทาง ใบจองพักลงที่พักโรงแรม ใบรับรองการฉีดวัคซีน แล้วก็ใบตรวจโควิดค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เช็ค เช็คเรียบร้อยแล้ว เช็คอิน เพิ่นก็สิถามว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thailand Plus ไว้หรือยัง ข้อยก็เลยว่าดาวน์โหลดไว้แล้ว แต่ว่ายังบ่ได้ลงทะเบียน เพิ่นก็เลยว่าให้ลงทะเบียนก่อนเดินทางเลย ก็คือว่าต้องใส่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ รูปหน้า หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็ใส่รหัสที่เราได้กรอกตอนที่ว่าขอใบ ซี โอ อี แล้วก็กรอกหมายเลข ซี โอ อี ประจำตัวของเรานะคะ ในกรณีเดินทางกับลูกนะคะ ของลูกก็บ่ต้องกรอกเพราะว่าเดินทางมาด้วยกันนะคะ ก็ใส่แอปเดียวของแม่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตรวจเอกสารเดินทางตามปกติค่ะ ขั้นตอนอื่นก็บ่มีอิหยังยุ่งยากแล้วค่ะ ตอนแรกมาดามพิซซ่าอิตาลีก็คิดว่ามันสิยุ่งยากกว่านี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นการเดินทางในช่วงโควิดเนาะ แต่ว่าที่จริงก็แค่ตรวจเอกสารช่วงเช็คอินค่ะ พอเข้าไปในสนามบินเรียบร้อยก็คือตรวจกับตรงตม.อีกรอบนึงนะคะ เพื่อสแตมป์ในการออกนอกประเทศนะคะ แล้วก็ไปรอขึ้นเครื่องที่เกตของเราค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ประมาณใช้เวลาประมาณเกือบหกชั่วโมงนะคะ ในการเดินทางไปยังอาบูดาบีค่ะ มาดามพิซซ่าอิตาลีเดินทางโดยการเปลี่ยนเครื่องนะคะ โดยสายการบิน เอทิฮัดค่ะ จากประเทศอิตาลีไปอาบูดาบีใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นที่ถึงแล้วนะคะที่อาบูดาบีนะคะก็สิมีการโหลดกระเป๋าเช็คกระเป๋า แต่ว่ากระเป๋านี่ก็คือว่าเป็นกระเป๋าที่เราเอาขึ้นเครื่องนำนะคะ ส่วนกระเป๋าที่ว่าใบใหญ่เราโหลดใต้ท้องเครื่องก็สิไปถึงที่ที่จุดสุดท้ายเลยก็คือที่ภูเก็ตค่ะ เราบ่ต้องมาโหลดอีกรอบหนึ่งนะคะ พอถึง gate ที่เราสิไปเปลี่ยนเครื่องเนาะค่ะ ก็มีการตรวจเอกสารอีกแล้ว ก็ตรวจอย่างเดิมล่ะค่ะว่ามีหยังแหน่เอกสารครบบ่นะคะ แต่ว่าสิใช้เวลาโดนแหน่เพราะว่าคนเดินทางไปภูเก็ตแล้วก็ไปเมืองไทยน่ะ ก็เยอะพอสมควรค่ะ ก็คือว่าเพิ่นมาจากสายการบินเอทิฮัดนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามาจากหลายประเทศนะคะก็มารวมกันอยู่อาบูดาบี แล้วก็เดินทางไปพร้อมกันนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ว่าตรวจเอกสารเยอะ แล้วก็คนเดินทางก็มีพอสมควรนะคะ ก็เยอะอยู่ ก็เลยเครื่อง delay ค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลยมาช้ามาลงจังหวัดภูเก็ตนะคะ ประเทศไทยของเรา พอออกจากเครื่องปุ๊บนะคะ ก็เชื่อมต่อเข้าสนามบินเลย เจ้าหน้าที่ก็สิมีบอกว่าเดินไปช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ไปนั่งรอที่เก้าอี้นะคะ คนจะเยอะมาก นั่งรอเก้าอี้ไผเก้าอี้มันนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็สิมาตรวจเช็คเอกสารเราอีกรอบหนึ่งว่าถูกต้องบ่ มีเอกสารครบที่ว่าได้ขอไปบ่นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สิบอกว่าให้โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะค่ะ คนละอย่างกันนะคะ อันตอนแรกนั่นให้โหลด Thailand Plus นะคะ พอถึงภูเก็ตปุ๊บก็ให้โหลดหมอชนะค่ะ หมอชนะนี่ก็สิเป็นส่วนแอปพลิเคชัน สามารถติดตามเราได้ว่าเราน่ะไปที่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นแอปเกี่ยวกับ เอ่อ เข้าร่วมโครงการของ Phuket Sandbox ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเอกสารเราครบทุกอย่างโหลดแอปเรียบร้อยแล้วก็สิไปอีกช่องหนึ่งคือว่าเป็นช่องด่านควบคุมโรคนะคะ ก็คือเช็คเอกสารทั้งเบิดอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นพอเอกสารผ่านเรียบร้อย เราก็ไปช่องตม.ค่ะ ช่องตม.นี่คือว่าสามารถสแตมป์ให้เราออก บ่แม่นออก เข้าในประเทศไทยได้ค่ะ ช่องนี้ก็จิมีให้ถ่ายรูปแล้วก็สแกนนิ้วมือนะคะ ปกติทั่วไปเนาะ แล้วก็สิถามที่อยู่ว่า เราไปพักอยู่ไส ที่อยู่อยู่ไสในเมืองไทยนะคะ พอผ่านด่านตม.ปุ๊บ เราก็ไปรับกระเป๋าเราได้ตามปกติค่ะ แต่ว่ารับกระเป๋าปุ๊บนะคะ ก่อนสิออกจากสนามบินก็จะมีเจ้าหน้าที่ เช็คพาสปอร์ตเราอีกรอบหนึ่ง นะคะ เพื่อเป็นการไปตรวจหาเชื้อโควิดก่อนออกสนามบินเด้อค่ะ ก็สิมีเช็คว่า ชื่อตรงตามพาสปอร์ตบ่ แล้วก็ จะมี ชื่อเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทางโรงแรมน่ะเพิ่นได้จัดการให้เราเรียบร้อย คือว่าใครมาโครงการ Phuket sandbox สิมีการตรวจหาเชื้อโควิดไว้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็แค่สิเช็คว่า ชื่อนามสกุลเราตรงบ่ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิให้ เอ่อ ถุงนะคะ ถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็มี มีหลอดสำหรับตรวจหาเชื้อโควิด หลังจากนั้นเราก็เดินไปอีกหม้องหนึ่ง แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดค่ะ ก็สิแหย่จมูกทั้งสองข้างล่ะค่ะ แหย่เข้าไปลึกเติบก็เจ็บอยู่แต่ว่าก็พอทนได้อยู่ค่ะ พอตรวจเรียบร้อย เราก็สามารถออกจากสนามบินได้ค่ะ โดยที่ว่ามาดามพิซซ่าอิตาลีเนี่ยค่ะ ได้ติดต่อทางโรงแรมให้รถเพิ่นมารับนะคะ พอถึงโรงแรมแล้วก็เช็คอินเรียบร้อย ตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าห้องค่ะ เข้าห้องแล้ว เราต้องรอผลตรวจนะคะ ออกไปข้างนอกบ่ได้บัดนี้ รอผลตรวจก็ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่า อาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ ของมาดามพิซซ่าอิตาลีก็น้อยกว่านั้นอยู่ค่ะ ตอนที่ว่าพอเข้าห้องพักแล้วนะคะ ก็ตอนแลงๆนะคะ เพิ่นก็โทรมาบอกว่าผลทั้งสามคนเป็นลบ ก็เย้ค่ะ ออกนอกห้องได้ ไปหาซื้อแนวกิน โอ๊ย ดีใจหลายค่ะ ลูกๆก็ดีใจ เพราะว่า หลังจากนั้นก็สิสามารถไปไสมาไสได้ แล้วก็สามารถเล่นน้ำอยู่สระว่ายน้ำได้ค่ะ พอหลังจากที่ว่า เรา อิหยังเรียบร้อยเบิดทุกอย่างนะคะ ก็ต้องรอที่จะ ตรวจหาเชื้ออีกค่ะ ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ เป็นรอบสอง เดี๋ยวจั่งใดมาดามพิซซ่าอิตาลีสิมาเว้าให้ฟังอีกเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อยากมาเว้าให้ฟังว่า ช่วงการเดินทางมาถึงอิตาลีน่ะเป็นแบบใด ยาก บ่ เอกสารเป็นจั่งใดแหน่ มีอุปสรรคบ่นะคะ ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้านะคะ สิพามาเบิ่งห้องนะคะ ที่มาดามพิซซ่าอิตาลีได้จองแล้วก็มาพักนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สิพา เบิ่งว่า บรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะ เป็นจั่งใดคนเยอะบ่นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม มารับชมนะคะ เป็นแนวทางหรือว่ามาเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ